เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับผมวันนี้ เราเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เราจะได้ทำรายการของหมูแดงต่อนะครับเอาไอสัตว์ กูก็หมูแดงนี่หว่าโอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Vlog นะครับ Vlog EP ที่เท่าไหร่วะ พอดีผมไม่ได้ทำช่องนานนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนครับ เราไปอยู่กับหมูแดงอีกรอบนะครับ กับการที่เราไม่ได้ทำคลิป YouTube มานานมากนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ comeback นะครับ วันนี้เราจะมา vlog กันกับเพื่อนๆในสาขาของคณะของผมนะครับผม ตอนนี้เราก็ เรามาเปิดคลิปกันที่ที่แบบ ว่าไงดีอ่ะงั้นทำกันเถอะ ที่นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับผมโอ้โหตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่คณะวิจิตรศิลป์เองเลยครับ โอ้โห แจ้งมันเป็นดราม่าไม่ใช่หรอวันนี้นะครับ เป็นการพักผ่อนจิตใจนะครับที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเหนื่อยมากครับ โอ้โหผมรู้สึกผมเพลียดูจากใต้ตาดิครับ เหนื่อยร่างกายไม่พอนะครับ เหนื่อยจิตใจอีกนะครับ โอเคนะผู้ชม ผมเวอร์เกิน อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆที่ร่วมทริปของเรานะครับผมครับ เฮ้ย โอ้โหมึงเล่นกับกล้องเลยดิโอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะตัดไปตอนที่เดินทางกันเลยนะครับทุกคน ไปกัน ตอนนี้นะครับทุกคน เวลาก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีนะครับ เพื่อนๆเราก็มากันเกือบครบกันหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆเราเขาเอารถยนต์ไปกันนะครับ แต่ผม ฝนก็ตกนะ แต่ผม ก็รู้กันอยู่ครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะพามาแนะนำเพื่อนๆของเราแต่ละคนนะครับ ที่ร่วมทริปด้วยกันกับเราวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คันแรกนะครับ โตโยต้าโซลูน่านะครับ เอ้ยทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็เป็นโชเฟอร์ของเราอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
รถด้านข้างนี่คือ
อันนี้โอ้โหด้านข้างดาราครับท่านผู้ชม
ดาราสิวโพครับดาราสิวโพ
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์อีกท่านนะครับ
อย่าลืมติดตาม
มาติดตามช่องด้วยนะคะ ขึ้นด้านล่าง
คนนี้ก็เป็น คนดังคนหนึ่งนะครับของมชนะครับดังอยู่เหมือนกัน
เลิกก่อน เดี๋ยวแต้มสิวให้ดูนะ
โอเคครับไปอีกคันกันเลยนะครับท่านผู้ชม เอามา เฮ้ยเขาเปิดกระจกรอเลย
อันนี้ vlog ใครคะเนี่ย
ยูทูบช่องหมูแดงครับผม
โอ้ยฝากติดตามช่องหมูแดงด้วยนะคะ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ
ตามช่องผมด้วยครับ
ตามช่องผมด้วยครับ
มึงไม่มีช่อง
เยโดคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งนะครับนักดนตรีท่านหนึ่งครับ ก็เหี้ยละ
ตอนนี้ยังไปไม่ได้ต้องรอเพื่อนอีกคน เพื่อนไปขี้
รอใครอ่ะ โอเค ผู้ชมครับตอนนี้ เราก็ พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับผู้ชมเราก็ไปกันเลยเราจะไปไหนนะแป๊บนึง เราจะไปไหนกันนะตอนนี้
เราจะไปแม่แตงนะคะ มันชื่ออะไรนะ บ้านหรืออะไรนะพันทานสักอย่าง
เดี๋ยวจะติดตามเดี๋ยวติดตามมาเดี๋ยวจะเอาชื่อไว้ตรงนี้นะคะ location ไว้ตรงนี้นะคะ ติ้ง
เชี่ย ไอสัตว์กูเป็นยูทูบเบอร์แท้ๆแม่งขนาดกูจะไปกูยังไม่รู้เลยว่ากูจะไปไหนอ่ะ โอเคท่านผู้ชมเราก็ไปกันเลยชวับ อ้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เรากำลังเดินทางไป ที่ไหนนะ
แม่แตง
แม่แตงครับเดินทางเดี๋ยวเราไปแมคโครก่อนนะเราจะไปซื้อของไปกินกันนะ
ของอะไรอ่ะ
ของดีครับ
นี่ตากล้องของเรา หล่อเกินอันนี้
โดนแซง
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็น ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ถือกล้องให้ผมนะครับวันนี้โอเคนะครับทุกผู้ชม
ช่างอะไรครับช่างกล้อง
ช่างวอร์ม
ช่างวอร์มในตำนานนะผม
เฮ้ย
รถแรงเฉย
โอ้โหรถกระชาก ตกใจ ก็โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แมคโครแล้วนะครับผม
กล้องครับ
ดูอากาศนะครับดูสภาพอากาศ
ไม่เห็นที่อะไร
ไม่เห็นป้าย
เนี่ยครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ มากับเพื่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอะไรนะ ซื้อของเขาเรียกว่าของไงวะตากล้อง ของกิน โอเคทุกผู้ชม เราจะขอไม่ถ่ายอะไรในห้างก็แล้วกันนะเพราะว่า มันน่าจะเป็นกฎของห้างด้วยโอเคท่านผู้ชมเจอกันครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้ทำการซื้อของที่สำหรับการจะไปปาร์ตี้ทริปครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ทุกคนครับตอนนี้คืออากาศก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับฟังจากเสียงของ เสียงผมนะครับ ก็รู้สึกเจ็บคอนิดนึงนะครับ ไปทำอะไรมานะครับก็ไม่บอกหรอกนะครับ ของก็จะมีพวกน้ำวงน้ำหวานนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับโอเคท่านผู้ชม
อันนี้น้ำเก๊กฮวยไหมฮะ
อันนี้น้ำเก๊กฮวยนะครับก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ออกเดินทางกันเลยนะครับตอนนี้ เราก็ไปกันเลย ไปกัน
อาจเป็นฉันเองที่ไม่มีค่าพอและอาจเป็นฉันเอ งที่ไม่ใช่คนนั้น
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนกับทริปสำหรับทริปครั้งนี้ ว้าว ก็ ทุกคนนะครับตอนนี้โหเราก็แบบ มาในที่ที่แบบมันเป็นเริ่มเป็นภูเขาแล้วนะครับทุกคนเป็นป่าเป็นภูเขาแล้วครับ คือโอ้โหบรรยากาศดีมากนี่ทุกคนดูตากล้องแพนดูบรรยากาศหน่อยแบบ
สุดครับ สุดจริง
ถนนโคตรดีอ่ะ
ดูฝั่งโน้นครับแพนมาตรงหมอก
บอกอยู่ว่า
หมอกข้างช้าง
โอ้ โหดีเกิน โอเคนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายอะไรให้ดูหลายๆอย่างเลยนะครับ
ต้องบอกอุณหภูมินะตอนนี้ด้วย
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณที่หุ้ยช้างช้าง
เฮ้ยช้างไม่ช้าง
ไอ้ช้าง
คนไม่เคยเห็นช้าง
โอ้โหเหมือนคนจะเห็นช้างโอเคทุกคน
ตอนนี้ติดลบกี่องศาเซลเซียสครับผม
ยังไม่ถึงตอนนี้ประมาณ 24-25 องศานะครับบรรยากาศตอนนี้วันนี้ก็จะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวพอเราไปถึงที่อะไรนะที่หมายอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ฉัน
ถ่ายบรรยากาศให้ดูไปกันครับ
ที่ไม่ใช่คนนั้น ฉันไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวัง ฉันไม่ได้มีเงินทองขนาดนั้น จนทำให้เธอต้องเดินจากไปกับใครเขา
ทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่อะไรนะบ้านธารกล่อมนะครับอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนตอนนี้ เราแบบ ยังไม่ได้แพนให้ทุกคนดูนะครับดูนะครับทุกคน เราไปดูพร้อมกันนะครับ ไปดูโอ้โห เชี่ยบรรยากาศดีมากทุกคนตามมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินทัวร์กันดูอันนี้คือแบบwalk around ก่อนตอนนี้คือแบบ feel ดูดิ ได้ยินเสียงนกร้องไหมครับท่านผู้ชม คือโคตรดีอ่ะ ปุริอันนี้คือเป็นเต็นท์ที่แบบ นอนได้เหมือนกันใช่ไหม เราขอ walk in นะครับท่านผู้ชม Damn everybody everyone here โอ้ทุกคนตอนนี้เราจะมาทดสอบนะครับทุกคนเฮ้ย พร้อมหลับแล้วทุกคน โอ้ เฮ้ย ทุกคน ฮะ อ่ะ อ้าว เราผิดที่สัตว์ อันนี้คือที่ของเราเมื่อกี้เป็น acting นะครับ ทุกคน ตอนนี้ เราตกใจนิดนึงเรารู้สึกตื่นเต้นแปลกๆทุกคนดูนะครับ
รายงานสถานโอ้ย
ทุกคน ตากล้องตามมาตากล้องดู ว้าว โอ้โห ให้แพนดูบรรยากาศเลยเดี๋ยว โอเคทุกคนตอนนี้เราจะพาไปดูห้องข้างในของเราก่อนโอเคทุกคนตามมานี่ทุกคนอันนี้เป็นที่พักของพวกเรานะครับ
หมูแดงไปถอดรองเท้า
อันนี้ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเมื่อกี้แม่งไปทดสอบจากห้องนู้น นี่ทุกคน ยัง ก็ดีนะครับ feel แบบ feel ดีมาก นี่ทุกคนเขามีห้องครัวให้ด้วย ว้าว
คนเหมาะครับคนเหมาะ
ว้าวทุกคนตอนนี้ เราก็ลงมาอยู่ตรงที่ข้างล่างแล้วนะ สำหรับที่สถานที่พักผ่อนที่นี่
จริง
นี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นที่พักนะครับ นี่เพื่อนๆเรา
คนหมอครับคนหมอ
บ๊ายบายกล้อง
หมอครับ
แบม นี่ดูโปรดิวเซอร์เรา ไปหาโปรดิว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ PJ Boy นะครับ
เฮ้ยเกินสัตว์มึงจะขายของช่องนี้เลยเหรอ
ขายช่องนี้เลยครับขายช่องนี้เลย
เฮ้ย ขอหนึ่งเพลงนะครับ ขอหนึ่งบทเพลง
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอแล้ว
ไม่เอาไม่เล่นเพลงนี้
นี่โอ้โหจบแล้วโอ้
มาบรรยากาศนี้เล่นเพลงนี้ได้ไง
ดูทุกคน โอ้โห มึงก็หล่อเกิน
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ตากล้องโอ้โหตากล้องหล่อจริง ขอความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
สำหรับสถานที่นี้
ดีครับ ดีครับ ไอ้บอมว่าไงผมก็ว่านั่นนะก็ได้ครับบ้านธารกล่อม
นี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่พักของเราใช่ไหมมันก็จะมีแยกไปนี่เป็นที่พักนู่นแล้วก็ที่พักนู่นแล้วก็แบบคือมีหลายเจ้าของอ่ะ มานี่ทุกคน เรา ไปเปลี่ยนกางเกงกันก่อน
มีไหนอ่ะ
เฮ้ย
สวยจัดอะครับเพื่อนๆ
สวยจริง
เราพวกเราวัยรุ่นพูลวิลล่ากันอยู่แล้วครับ
นี่ก็เพื่อนเราอีกคนนะครับ
เว้ยทำไมกูยังใส่แมสอยู่เอาไปเก็บให้ด้วย
เอา ได้
เปิดฝาถึงหมูมาไง
แล้ว นี่ทุกคนอันนี้คือสภาพข้างบนนะ
มันก็อยู่ได้นาน
นี่ เอิร์ธ
สวัสดีค่ะ
เชี่ยวใครไม่รู้หัวแดงดึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อะไรนะ ทานกล่อง
บ้านดาดกล่องโอเคนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ยมาโอ้โหโกโปรอ่ะ
นี่เฮียโกโปรคนเล็ก
เฮ้ยโกโปรอ่ะ
เมื่อกี้ถ่ายไปละลืมไปนี่หว่าเอา
อุ้ย
ทุกคนครับ ดูน้ำดีมากแบบนี่เดี๋ยวให้ดูในน้ำเลย
จริงครับดูครับมีปลาในนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย เจอ
เลื่อนจริง
เชี่ยเลื่อนจริง
ไม่ โกโปรมา เฮ้ยมึงลองเอาดูบรรยากาศใต้น้ำดิ
ลื่นลื่นครับทุกคนลื่นจริงเมื่อกี้โอ้ยแบบ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเลนกล้อง โทรศัพท์ก็เปียก มาทุกคน เดินตามมาโอ้โหน่ารักจัด อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะทุกคน แบบดูดิพอดีอ่ะ อึบ อึบอึบ บ๊ายบายเลย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ
ตอนนี้ บ่ายสอง 29ค่ะ
หิวอ่ะเริ่มหิวแล้ว คือบอกได้เลยครับตอนนี้คือบรรยากาศมันจะชิลมากชอบสำหรับที่แบบ private แต่แบบว่าเราก็ต้องแบบเรื่องเสียงเนี้ยนะครับเพราะว่ามีห้อง มันจะมีบ้านหลังอื่นอะไรประมาณนี้ครับทุกคนที่แบบว่าเขาก็มาเช่าอยู่ด้วยกันเหมือนกันอะไรประมาณนี้ เราก็เลยต้องเงียบๆนะครับทุกคนโอเคทุกคน บรรยากาศแบบดีมากทุกคนตรงนี้ คือชิลชิลแบบชิลสุดๆอะทุกคน โอเค
เต้ว่ายน้ำมาส่งพอร์ตดิ
ไอ้เหี้ยหน้ามึงโคตรเมาไอ้สัส
เมาเฉยกูยังไม่ได้เมาเว้ย
อ๋อไม่ได้เมาเหรอ
นี่ทุกคน
คนเมาเขาจะมักจะบอกว่าไม่เมาด้วยกูเมา
ว้าว ฮึบ ไอ้สไลเดอร์เฉย เฮ้ยกูอยากลงไปเล่นจริงเลยว่ะ ทุกคน ไอ้ กูแม่งไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนวะ กางเกงก็ไม่ได้มา กางเกงขาสั้นนะ โอเคทุกคน ดูทุกคน ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ดีแล้วนะครับ โอเคทุกคนไป1 2 ปุ๊บ โหทุกคน โคตรฟิลนะ
โดดลงมาได้ว่ะ
ทุกคนแล้วตอนนี้เฮ้ยแก้วหล่นแก้วหล่น ตอนนี้นะครับทุกคน คืออากาศโคตรหนาวอะแต่แบบ แล้วเพื่อนพาลงอะทุกคนดู โคตรเปียก
เดี๋ยวพี่
โอ้มันไม่ได้มันลึก มาเลยกระโดดลงมาปึ๊บเดียวแบมโดด ไม่ ทุกคนตอนนี้ มันเนี่ยดูน้ำเนี่ยเห็นไหมทุกคน น้ำมันไม่ได้ลึก มันลึกแค่ตรงนั้นแหละก็คือลงมาก็ว่ายมาได้ มาแบม1 2ฮึบโดดเลย ตอนนี้ ไปอีก1 2ปุ๊บ ไปแล้วหนึ่งโอ้โหโชว์เซ็กซี่เฉย โอ้
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูโดดเอง
เชียร์และแก้วเราบินแล้วนะเชียร์เก็บขยะให้เขาด้วยเป็นไงบ้างครับรู้สึก
โอ้โหมันเชีย
เยสนี่โชว์เซ็กซี่เฉย ยังไงครับรู้สึกตอนนี้
คนมันครับคนมัน
โอ้ดีเกิน
จริงของจริงตรงนี้ของจริง
เหลือคนนี้นะครับยังไม่กล้านะครับ
ต้องลงมาแล้ว
ต้องลงมาแล้ว
ค่อยๆไหลลงมาเลย
ค่อยๆไหลลงมา แบบลงมาเลยแบบลงมา
จับไว้อยู่จับไว้อยู่
ไปแล้ว สุดท้ายก็ลงมา
แค่นี้
แค่นี้เลย
แค่นี้
ไอ้แต้มเมาไม่ได้ ไอ้แต้ม โอ้ ใจเย็นไอ้สัตว์เป็นอะไรไอ้บุรีเป็นไรไอ้สัตว์ นี่นะครับทุกคน feel ตอนเย็นจริงๆแต่ดันมาเล่นน้ำคือโคตรหนาว เย้ทุกคน เราก็จะตัดกันไปตอนแคมป์ตอนกลางคืนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาจากข้างน้ำข้างบนแล้ว
ไม่เคยเรียนต่อไปเลย
บ๊ายบายกล้องอ่ะดิ
นี่อยู่ไหน
นี่ครับทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นจากข้างบนเนี่ยมาละ นี่ตอนนี้ทุกคนดูตอนนี้เราก็มาจัดเตรียมอาหารแล้วนะครับ นี่แม่ครัวเฮ้ยโปรดิวเซอร์ ทำนะ นี่นะครับวันนี้เราก็มากินหมูกระทะกันนะครับ
เฮ้ยอันนี้ถ่ายมันซ้ำเกิน
เฮ้ยมันสามมาดิ ทำไมทำอย่างเงี้ย
ห้ามใช้พลาสติกห้ามใช้พลาสติก
มันทำไมทำอย่างเงี้ยครับ
พอดีผมพลาดครับ
เฮ้ย นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 โมงนะครับบรรยากาศก็จะแบบนี่ทุกคนดูดิ บรรยากาศมันแบบมัน คือไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าแบบวันนี้มัน ฝนตกด้วยอะไรแบบนี้บรรยากาศก็เลยแบบ มันแบบ มันดีมากทุกคนดูดิ แบบ feel มันจะมืดๆนิดนึงแล้วก็แบบเย็นๆนะครับ โอ้ก็นะครับทุกคนตอนนี้ก็ เวลาประมาณ เอ้านาฬิกาไม่มี ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 13แล้วนะครับก็ ถ้าเกิดถึงประมาณ 4 ทุ่มเขาก็จะให้งดใช้เสียงนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับก็วันนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับทุกคนครับ ก็คือตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวสักแป๊บเราก็จะนอนกันแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับสำหรับทริปนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูนะครับ
มันจะมีแรงไปถ่ายเหรอวะ
หน้ามึงไอ้เหี้ยตบหน้าแม่ง
ถ่ายแล้วเร็ว
นี่ทุกคน สวัสดีทุกคนตอนนี้ สภาพพร้อมนอนจัดตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังทำภารกิจกำจัดยุงอยู่ครับตัวนี้นะครับลงมาแค่ตัวเดียวนะครับในห้องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กำจัดมันนะครับ มันจะกวนเราทั้งคืนดูตัวบะเอกเลยท่านผู้ชมดูดิโฟกัส เป็นไงกล้อง
ไม่โฟกัสเลย
ไอ้เหี้ย นะครับทุกคน เรามาทำการ wireless charging นะครับ เราต้อง charging ก่อนนะครับเพราะว่าคืนนี้เราอาจจะได้ไปบินต่อ นี่ wireless charge ไปเลย โอเคทุกคนเจอกัน
Day 2.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันต่อมานะครับ ของการมาออกทริปครั้งนี้นะครับทุกผู้ชม ก็ดูตานะครับ ก็ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ <laughs> นี่ครับก็เพื่อนๆของเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังรออาหารเช้าอยู่นะครับ ทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศดีมากทุกคน โคตรธรรมชาติเลย
A few moments later.
ก็นะครับทุกคนครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ จบไปได้อย่างด้วยดี นี่ครับตากล้องเรา ไม่ได้นอนเลยนะครับทำงานเพื่อเรา นี่ดูดิ production สุดยอดเลยสุดยอด ทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เป็นฉันเองที่ไม่มีค่าพอ และอาจเป็นฉันเองที่ไม่ใช่คนนั้น ฉันไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวัง ฉันไม่ได้มีเงินทองขนาดนั้นจนทำ